ตอนนี้นะคะที่บ้านมีลูกแมว 1 เดือนอยู่ 3 ตัวค่ะ เป็นพันธุ์สกอตติชนะคะ สีเงินตาฟ้าค่ะ 3 ตัวนี้ค่ะ ลูกๆ โชว์ตัวกันนิดนึงนะคะ ทาดา <laughs> เป็นเด็กหูพับ 2 ตัวแล้วก็หูตั้ง 1 ตัวนะคะ เราจะพาน้องๆเข้ากระบะทรายดูนะคะ ดูว่าน้องๆจะทำได้ไหม ปกติลูกแมวจะชอบขับถ่ายอยู่ในดินในทรายอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการฝึกให้แมวเข้ากระบะทรายจะง่ายมากๆเลยนะคะ แทบไม่ต้องสอนอะไรค่ะ ลูกแมวพอเห็นกระบะทรายนะคะ ก็จะรู้ด้วยสัญชาตญาณว่าจะต้องอึฉี่ในนี้ค่ะ ที่บ้านจะใช้กระบะทรายแบบเขาเรียกว่าเป็น System Toilet นะคะ คือ มีทรายอยู่ชั้นบน แล้วก็มีข้างล่างเป็นแผ่นรองฉี่ค่ะ จะแยกกันนะคะ คือเราไม่ต้องเปลี่ยนทรายบ่อย ไม่ต้องตักทรายทิ้ง นอกจากว่าทรายจะเปื้อนกระบะทรายสำหรับแมวเด็กโดยเฉพาะเลยนะคะ จะมีขนาดที่เล็กกว่ากระบะทรายธรรมดาหน่อย แล้วก็ ตรงความสูงเนี่ยค่ะ จะให้แมวขนาด 1 เดือนสามารถกระโดดเข้าไปได้เองค่ะ ทรายจะเป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะ พอแผ่นที่รองฉี่เต็มก็เปลี่ยนเฉพาะที่รองฉี่เท่านั้นค่ะ ส่วนตัวทรายตัวนี้ก็เปลี่ยนทุก 1 เดือนค่ะ ช่วงเวลาที่หมอจะพาไปกระบะทรายมากที่สุดคือตอนเพิ่งตื่นนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ตื่นพร้อมกันมากๆแล้วค่ะ หรือตอนหลังน้องเขากินนมเสร็จนะคะ หรือไม่ก็ถ้าเราเห็นน้องเขาทำท่านั่งยองๆจะฉี่ก็รีบเอาจับเข้ากระบะทรายได้เลยค่ะ แมวเด็กเขาจะชอบเลียกินนู่นนี่ไปเรื่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกทรายที่เผลอกินเข้าไปแล้วไม่เป็นอันตรายค่ะ ให้น้องๆเขาอยู่ในกระบะทรายประมาณ 2-3 นาทีนะคะ ถ้าเขายังไม่อึไม่ฉี่ก็ไม่เป็นไรค่ะ คราวต่อไปหลังจากที่น้องเขาตื่นนอน หรือหลังกินนม หรือเห็นเขาทำท่าอยากจะเข้าห้องน้ำก็รีบพามาที่กระบะทรายเหมือนเดิมค่ะ ลูกแมวส่วนใหญ่แค่อุ้มเข้าไปวางในกระบะทรายก็จะเข้าใจนะคะว่าที่นี่คือห้องน้ำ แต่บางตัวอาจจะต้องใช้เวลาทำอย่างนี้เป็นสิบๆรอบถึงจะเข้าใจนะคะ เราไม่จำเป็นต้องจับขาหน้าน้องแมวและทำท่าตะกุยทรายเหมือนจะกบอึนะคะ เพราะจะทำให้น้องเขาตกใจได้ค่ะ พอน้องเขาอึฉี่ในกระบะทรายแล้วนะคะ ให้เราชมเขาค่ะ ลูบหัวแล้วก็พูดด้วยเสียงใจดีใจดีกับเขาค่ะ ห้ามดุหรือลงโทษตะคอกเขาในกระบะทรายเด็ดขาดเลยนะคะ ไม่งั้นเขาจะรู้สึกไม่ดีต่อกระบะทรายค่ะ ตรงนี้มีร่องรอยของอุนจิแมวเด็กนะคะ ก็น้องเขาเข้าห้องน้ำ ในกระบะทรายเป็นแล้วค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ เพียงเท่านี้ลูกแมวของเราก็จะเข้าห้องน้ำเป็นที่เป็นทางแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน